การใช้ชีวิตในสังคมเต็มไปด้วยผู้คนหลากหลาย บางคนเข้ามาเพื่อตีสนิท บางคนเข้ามาเพื่อผลประโยชน์ บางคนเข้ามาเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่แท้จริง การจะรู้ว่าคนที่อยู่รอบตัวเป็นแบบไหน บางครั้งไม่จำเป็นต้องถาม ไม่จำเป็นต้องพยายามหาคำตอบ สิ่งที่ทรงพลังที่สุดคือการเงียบ และใช้สายตากับหัวใจสังเกต ความเงียบเป็นพลังที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้จักใช้ เมื่อคุณเลือกเงียบแทนที่จะพูด คุณกำลังเปิดพื้นที่ให้ผู้อื่นได้เผยตัวตนอย่างแท้จริง คำพูดที่คนเราพูดออกมา มักบอกเพียงสิ่งที่อยากให้คนอื่นเห็น แต่การกระทำ สีหน้า น้ำเสียง และท่าทีเมื่ออยู่ในความเงียบนั้น กลับบอกความจริงได้มากกว่า การเงียบเพื่อดูคนไม่ใช่การเงียบเพราะไม่กล้า แต่เป็นการเงียบอย่างมีสติ เป็นการสังเกตในรายละเอียดเล็กๆ ที่คนส่วนใหญ่มองข้าม เช่น น้ำเสียงที่เปลี่ยนไปเมื่อพูดถึงบางเรื่อง แววตาที่ไม่ตรงกับรอยยิ้ม หรือการกระทำเล็กๆ ที่บอกได้ว่าคนคนนั้นจริงใจหรือเพียงแสร้ง เมื่อคุณเงียบ คุณจะได้ยินสิ่งที่ไม่เคยได้ยิน คุณจะเห็นพฤติกรรมที่แท้จริง เพราะคนเรามักเผยตัวตนตอนที่ไม่รู้ว่ามีคนสังเกตอยู่ ยิ่งคุณไม่พูดมาก คนอื่นก็ยิ่งพูดมากขึ้น และในคำพูดเหล่านั้น คุณจะค่อยๆเห็นความคิด ทัศนคติ และคุณค่าที่เขามี การเงียบเพื่อดูคนยังช่วยให้คุณควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้น หลายครั้งที่เราตัดสินใจเร็วเกินไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบ หรือเชื่อคนเร็วเกินไปเพราะคำพูดหวานหู หากคุณฝึกเงียบก่อนตัดสินใจ คุณจะได้เวลาคิด ได้โอกาสทบทวน และมองเห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ เงียบไม่ได้หมายความว่าคุณอ่อนแอ แต่หมายความว่าคุณให้คุณค่ากับการมองเห็นความจริง คนที่รู้จักเงียบเพื่อดูคนมักไม่ตกเป็นเหยื่อของการหลอกลวงง่ายๆ เพราะพวกเขาไม่ได้เชื่อทุกอย่างที่ได้ยิน แต่เลือกที่จะดูการกระทำมากกว่าคำพูด คนเหล่านี้มักสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงและปลอดภัยกว่า เพราะพวกเขารู้จักเลือกคบ เลือกเชื่อ และเลือกเปิดใจให้เฉพาะคนที่พิสูจน์แล้วด้วยการกระทำ การเงียบยังทำให้คุณได้รู้จักตัวเองมากขึ้น เมื่อคุณไม่ได้พูดตลอดเวลา คุณจะได้ฟังเสียงจากข้างใน คุณจะได้ถามตัวเองว่าคุณรู้สึกอย่างไรกับคนตรงหน้า คุณสบายใจหรือไม่ คุณได้รับพลังบวกหรือถูกดึงพลังงานออกไป การฟังใจตัวเองควบคู่กับการสังเกตผู้อื่น คือทักษะสำคัญที่จะทำให้คุณมีภูมิคุ้มกันในชีวิต คนที่ใช้ความเงียบอย่างชาญฉลาดมักเป็นคนที่น่าเกรงขามโดยไม่ต้องพูดอะไร ความเงียบของพวกเขากลายเป็นเสน่ห์ เพราะคนรอบข้างรู้สึกว่าทุกการมอง ทุกการฟัง เต็มไปด้วยน้ำหนักและคุณค่า พวกเขาไม่ใช่คนที่พูดมากเพื่อให้ดูสำคัญ แต่เป็นคนที่เลือกพูดเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม และเพราะพูดไม่บ่อยคำพูดที่ออกมาจึงทรงพลัง การเงียบเพื่อดูคนยังเป็นเครื่องมือสร้างความสัมพันธ์ในเชิงบวก เวลาที่คุณฟังมากกว่าพูด คนตรงหน้าจะรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า การฟังด้วยใจโดยไม่ขัด ไม่ตัดสิน ไม่รีบแทรก เป็นการมอบพื้นที่ปลอดภัยให้ผู้อื่นได้เป็นตัวเอง และสิ่งนี้เองที่ทำให้คุณได้รับความไว้ใจในระยะยาว อีกมิติหนึ่งของการเงียบคือการเรียนรู้ว่าคนบางคนไม่จำเป็นต้องพูดอะไรมาก ก็เผยตัวตนอยู่แล้ว คุณไม่จำเป็นต้องบอกทุกอย่างเกี่ยวกับตัวเองให้ทุกคนรู้ เพราะการเปิดเผยที่มากเกินไป อาจถูกนำไปใช้ในทางที่ไม่เป็นประโยชน์ ความเงียบทำให้คุณรักษาความเป็นส่วนตัว และเก็บพลังงานไว้ใช้กับสิ่งที่มีความหมายจริง ๆ ในโลกที่ผู้คนแข่งกันพูด แข่งกันโชว์ แข่งกันอธิบาย การเงียบกลายเป็นความแตกต่างที่โดดเด่น เพราะไม่ใช่ทุกคนจะทำได้ การเงียบจึงไม่ใช่การถอยหนี แต่เป็นการเลือกยืนในมุมที่ปลอดภัยเพื่อสังเกต เรียนรู้ และเก็บเกี่ยวข้อมูลที่คนอื่นมองไม่เห็น เมื่อคุณฝึกเงียบเพื่อดูคนบ่อยๆ คุณจะพัฒนาสัญชาตญาณในการอ่านใจคน คุณจะจับสัญญาณเล็กๆ ได้เร็วขึ้น คุณจะรู้ว่าใครควรไว้ใจ ใครควรเว้นระยะห่าง และใครควรปล่อยให้เดินออกจากชีวิตไป ความเงียบจึงเป็นเหมือนเกราะป้องกันที่ทำให้คุณไม่เสียพลังงานไปกับคนที่ไม่คู่ควร ท้ายที่สุดการเงียบเพื่อดูคนคือการลงทุนในความสงบภายในและความสัมพันธ์ภายนอก คุณจะได้ทั้งรู้จักตัวเองและเข้าใจผู้อื่นมากขึ้น คุณจะกลายเป็นคนที่มีเสน่ห์ น่าเชื่อถือ และมั่นคงโดยไม่ต้องใช้คำพูด เพราะทุกการเงียบของคุณมีคุณค่า และทุกการฟังของคุณเต็มไปด้วยพลัง หลายครั้งเราตอบสนองกับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วเกินไป จนพลาดโอกาสในการมองภาพรวมอย่างแท้จริง การนิ่งจึงไม่ใช่การยอมแพ้หรืออ่อนแอ แต่เป็นพลังอันเงียบงันที่ทำให้เราได้เปรียบอย่างมหาศาล การนิ่งคือการควบคุมอารมณ์ตนเองให้มั่นคง ไม่หวั่นไหวตามเสียงรอบข้าง เมื่อเราเรียนรู้ที่จะหยุดนิ่ง เราจะเริ่มฟังเสียงภายในของตนเองมากขึ้น ได้เห็นปัญหาอย่างชัดเจน และสามารถตัดสินใจด้วยเหตุผลมากกว่าความรู้สึกชั่ววูบ ความนิ่งจึงเป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้างภูมิคุ้มกันทางใจ สิ่งแรกที่เราจะได้เปรียบจากความนิ่ง คือการควบคุมอารมณ์ ในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน ใครที่ควบคุมอารมณ์ได้ดีกว่าย่อมได้เปรียบกว่า การโต้ตอบอย่างรีบร้อนอาจทำให้เกิดความผิดพลาด หรือสร้างความเสียหายต่อความสัมพันธ์ ในทางตรงกันข้าม คนที่นิ่งและฟังอย่างตั้งใจ จะมีพลังอำนาจที่ทำให้ผู้อื่นเคารพ และมองว่าเป็นคนที่น่าเชื่อถือ ประโยชน์ต่อมาของการนิ่ง คือการมองเห็นโอกาส คนส่วนใหญ่มักวิ่งตามสิ่งต่างๆ อย่างรวดเร็ว บางครั้งเร่งรีบจนพลาดรายละเอียดสำคัญ การหยุดนิ่งคือช่วงเวลาที่เราเปิดโอกาสให้ตนเองได้คิดทบทวน และวิเคราะห์ว่า อะไรคือสิ่งที่ควรทำจริง ๆ อะไรคือสิ่งที่ควรรอ และอะไรคือสิ่งที่ไม่จำเป็นเลย นี่คือวิธีที่ทำให้คนที่นิ่งสามารถก้าวเดินอย่างมั่นคง และไม่เสียเวลาไปกับสิ่งที่ไม่สำคัญ ในด้านความสัมพันธ์ การนิ่งยังทำให้เราได้เปรียบ การฟังมากกว่าพูดช่วยให้เราเข้าใจผู้อื่นอย่างลึกซึ้ง คนที่นิ่งไม่ได้หมายถึงคนที่เงียบเฉยจนไม่แสดงออก แต่คือคนที่รู้ว่าเวลาไหนควรพูด เวลาไหนควรฟัง และเวลาไหนควรเงียบ เพื่อเรียนรู้จากสิ่งรอบตัว การนิ่งจึงสร้างเสน่ห์ในความเป็นผู้นำที่แท้จริง เพราะผู้นำที่ดีไม่ได้ใช้เสียงดังกลบทุกคน แต่ใช้การนิ่งเพื่อสร้างความมั่นใจและความเชื่อมั่นในใจผู้อื่น การนิ่งยังเป็นจุดเริ่มต้นของปัญญา เพราะเมื่อเรานิ่งเราจะฟังเสียงความคิดของตนเองได้ชัดเจนมากขึ้น เราจะเริ่มตั้งคำถามที่สำคัญว่า อะไรคือเป้าหมายชีวิต อะไรคือสิ่งที่เรากำลังทำไปเพื่อใคร และอะไรคือสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขอย่างแท้จริง คนที่ไม่เคยหยุดนิ่ง มักวิ่งตามสิ่งภายนอก โดยไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรจริง ๆ สุดท้ายก็เหนื่อยล้าโดยไม่รู้สาเหตุ แต่คนที่รู้จักนิ่งจะมีทิศทางชัดเจน และเดินไปข้างหน้าได้อย่างมีคุณค่า ในด้านความสัมพันธ์ การนิ่งยังทำให้เราได้เปรียบ การฟังมากกว่าพูดช่วยให้เราเข้าใจผู้อื่นอย่างลึกซึ้ง คนที่นิ่งไม่ได้หมายถึงคนที่เงียบเฉยจนไม่แสดงออก แต่คือคนที่รู้ว่าเวลาไหนควรพูด เวลาไหนควรฟัง และเวลาไหนควรเงียบเพื่อเรียนรู้จากสิ่งรอบตัว การนิ่งจึงสร้างเสน่ห์ในความเป็นผู้นำที่แท้จริง เพราะผู้นำที่ดีไม่ได้ใช้เสียงดังกลบทุกคน แต่ใช้การนิ่งเพื่อสร้างความมั่นใจและความเชื่อมั่นในใจผู้อื่น การนิ่งยังเป็นจุดเริ่มต้นของปัญญา เพราะเมื่อเรานิ่งเราจะฟังเสียงความคิดของตนเองได้ชัดเจนมากขึ้น เราจะเริ่มตั้งคำถามที่สำคัญว่า อะไรคือเป้าหมายชีวิต อะไรคือสิ่งที่เรากำลังทำไปเพื่อใคร และอะไรคือสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขอย่างแท้จริง คนที่ไม่เคยหยุดนิ่ง มักวิ่งตามสิ่งภายนอก โดยไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรจริง ๆ สุดท้ายก็เหนื่อยล้าโดยไม่รู้สาเหตุ แต่คนที่รู้จักนิ่งจะมีทิศทางชัดเจน และเดินไปข้างหน้าได้อย่างมีคุณค่า ในด้านความสัมพันธ์ การนิ่งยังทำให้เราได้เปรียบ การฟังมากกว่าพูดช่วยให้เราเข้าใจผู้อื่นอย่างลึกซึ้ง คนที่นิ่งไม่ได้หมายถึงคนที่เงียบเฉยจนไม่แสดงออก แต่คือคนที่รู้ว่าเวลาไหนควรพูด เวลาไหนควรฟัง และเวลาไหนควรเงียบ เพื่อเรียนรู้จากสิ่งรอบตัว การนิ่งจึงสร้างเสน่ห์ในความเป็นผู้นำที่แท้จริง เพราะผู้นำที่ดีไม่ได้ใช้เสียงดังกลบทุกคน แต่ใช้การนิ่งเพื่อสร้างความมั่นใจและความเชื่อมั่นในใจผู้อื่น การนิ่งยังเป็นจุดเริ่มต้นของปัญญา เพราะเมื่อเรานิ่งเราจะฟังเสียงความคิดของตนเองได้ชัดเจนมากขึ้น เราจะเริ่มตั้งคำถามที่สำคัญว่า อะไรคือเป้าหมายชีวิต อะไรคือสิ่งที่เรากำลังทำไปเพื่อใคร และอะไรคือสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขอย่างแท้จริง คนที่ไม่เคยหยุดนิ่ง มักวิ่งตามสิ่งภายนอก โดยไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรจริง ๆ สุดท้ายก็เหนื่อยล้าโดยไม่รู้สาเหตุ แต่คนที่รู้จักนิ่งจะมีทิศทางชัดเจน และเดินไปข้างหน้าได้อย่างมีคุณค่า สิ่งที่สำคัญอีกอย่างคือความนิ่งทำให้เราไม่ตกเป็นเหยื่อของแรงกดดันรอบตัว โลกสมัยนี้เต็มไปด้วยเสียงรบกวน ทั้งจากโซเชียลมีเดีย ข่าวสาร และความคิดเห็นของผู้คน การนิ่งคือเกราะที่ช่วยให้เราไม่หวั่นไหวตามกระแส เราเลือกได้ว่าอะไรจะเข้ามาในใจเรา และอะไรควรปล่อยผ่านไป คนที่นิ่งจึงมีภูมิคุ้มกันทางจิตใจที่แข็งแรง และไม่ถูกครอบงำด้วยความวุ่นวายภายนอก การนิ่งยังช่วยสร้างสมาธิ ซึ่งเป็นพลังสำคัญในการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้สำเร็จ หากชีวิตเต็มไปด้วยความเร่งรีบ เรามักจะทำอะไรเพียงครึ่งครึ่งกลางๆ ไม่สามารถดึงศักยภาพออกมาได้เต็มที่ แต่เมื่อเรานิ่งเราจะโฟกัสได้ดีขึ้น มีพลังในการทำสิ่งที่อยู่ตรงหน้าอย่างมีคุณภาพมากกว่าเดิม ในทางจิตวิทยา ความนิ่งคือการจัดการพลังงานในใจ เมื่อเราไม่ปล่อยให้อารมณ์หรือความคิดฟุ้งซ่านครอบงำ เราจะมีพื้นที่ในใจสำหรับความคิดสร้างสรรค์ และการตัดสินใจที่ถูกต้อง นี่คือสิ่งที่ทำให้คนที่นิ่งมักได้เปรียบในระยะยาว เพราะไม่ถูกครอบงำด้วยความรีบร้อน สิ่งที่หลายคนไม่รู้คือ ความนิ่งยังสร้างแรงดึงดูด ผู้คนมักสนใจคนที่นิ่งและมั่นคง มากกว่าคนที่พูดมากเกินไปหรือเคลื่อนไหวตลอดเวลา ความสงบเงียบมีพลังในตัวเองที่ทำให้ผู้อื่นอยากเข้าใกล้และเรียนรู้ คนที่นิ่งมักถูกมองว่าเป็นคนที่มีความลึกซึ้ง และมีพลังในแบบที่ไม่ต้องอธิบายออกมา หากคุณอยากเริ่มฝึกความนิ่งในชีวิตประจำวัน อาจเริ่มจากการให้เวลากับตัวเองวันละไม่กี่นาที ปิดโทรศัพท์ หยุดความวุ่นวายรอบตัว และอยู่กับลมหายใจของตนเอง ฟังเสียงภายในอย่างแท้จริง เมื่อฝึกบ่อยๆ คุณจะค้นพบว่าความนิ่งไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่เป็นพื้นที่แห่งพลังที่ทำให้คุณมีความมั่นคง และชัดเจนในชีวิตมากขึ้น การนิ่งไม่ได้หมายความว่าคุณจะหยุดเติบโต แต่เป็นการเติบโตอย่างมีสติและมีคุณภาพ คนที่รีบอาจไปถึงเป้าหมายก่อน แต่คนที่นิ่งจะไปถึงอย่างมั่นคงและยั่งยืน ความนิ่งจึงไม่ใช่การเสียเวลา แต่คือการลงทุนในชีวิตอย่างชาญฉลาด ท้ายที่สุด ยิ่งคุณนิ่งมากเท่าไหร่ คุณยิ่งได้เปรียบในหลายมิติ ทั้งด้านอารมณ์ ความคิด ความสัมพันธ์ และโอกาสในชีวิต ความนิ่งคือความสงบที่กลายเป็นพลัง ความสงบที่กลายเป็นความมั่นใจ และความมั่นใจที่กลายเป็นความสำเร็จ หากคุณอยากมีชีวิตที่มั่นคงและก้าวหน้า ลองเรียนรู้ที่จะนิ่งให้เป็น แล้วคุณจะค้นพบว่าพลังเงียบๆนี้คือสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตได้จริง คนส่วนใหญ่มักพยายามพูดมากขึ้น เพื่อให้ตนเองโดดเด่น พยายามแสดงออกเพื่อให้ผู้อื่นยอมรับ แต่แท้จริงแล้ว การเงียบอย่างมีเสน่ห์กลับสร้างอิทธิพลที่ลึกซึ้งมากกว่า เงียบไม่ใช่ความอ่อนแอ เงียบไม่ใช่การขาดความมั่นใจ หากเงียบอย่างมีคุณค่า เงียบนั้นคือเสน่ห์ที่ทำให้คนรอบข้างอยากเข้าใกล้ เงียบอย่างมีเสน่ห์เริ่มจากการรู้จักฟัง การฟังด้วยใจเต็มร้อยทำให้ผู้อื่นสัมผัสได้ว่าเราให้ความสำคัญกับพวกเขา คนเรามักหลงไหลในผู้ที่ฟังมากกว่าพูด เพราะการฟังคือการเปิดพื้นที่ให้ผู้อื่นได้แสดงตัวตนออกมา การเงียบจึงกลายเป็นภาษาที่บอกว่าเราให้คุณค่ากับสิ่งที่เขากำลังสื่อสาร ความเงียบยังทำให้เราดูน่าสนใจในสายตาผู้อื่น เพราะยิ่งพูดมาก ยิ่งเปิดเผยตัวตนจนหมดเร็วเกินไป แต่การเลือกเงียบในเวลาที่เหมาะสมทำให้เราดูลึกลับและมีเสน่ห์ คนที่ไม่พูดพร่ำเพรื่อกลับทำให้ผู้คนอยากรู้จักมากขึ้น อยากฟังความคิดที่ถูกเก็บไว้อย่างมีค่า เสน่ห์ของความเงียบยังอยู่ที่การควบคุมสถานการณ์ คนที่ไม่รีบตอบโต้ คนที่ไม่ด่วนโวยวายเมื่อเผชิญปัญหา มักเป็นคนที่มีอำนาจในตัวเอง ความเงียบเป็นเหมือนเกราะป้องกัน ไม่ให้อารมณ์ชั่ววูบมาทำลายภาพลักษณ์หรือความสัมพันธ์ เราอาจเคยเห็นหลายคนที่พูดโดยไม่คิดแล้วต้องมาเสียใจทีหลัง ในขณะที่คนที่นิ่งและเงียบกลับได้รับความน่าเชื่อถือมากขึ้น ในทางจิตวิทยา ความเงียบยังเป็นภาษาที่ทรงพลัง ไม่จำเป็นต้องใช้คำพูดเพื่อแสดงความรู้สึกเสมอไป การเงียบในบางจังหวะกลับสื่อสารได้มากกว่าการพูดพันคำ ตัวอย่างเช่น การเงียบเพื่อฟังด้วยสายตาและการพยักหน้าทำให้ผู้พูดรู้สึกว่าตนเองได้รับการยอมรับและเข้าใจ ความเงียบจึงสร้างสายสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งได้ การเงียบอย่างมีเสน่ห์ไม่ใช่การเก็บตัวหรือปิดกั้น แต่คือการรู้ว่าเวลาไหนควรพูด เวลาไหนควรเงียบ ความสมดุลนี้เองที่ทำให้เราแตกต่าง คนที่พูดทุกเรื่องพูดตลอดเวลา มักทำให้ผู้อื่นรู้สึกเหนื่อย แต่คนที่เงียบอย่างมีเสน่ห์กลับทำให้ทุกคำพูดที่เปล่งออกมามีคุณค่า เงียบยังช่วยเพิ่มพลังแห่งความมั่นใจ เพราะคนที่มั่นใจจริงๆ ไม่จำเป็นต้องอธิบายตัวเองมากเกินไป ความเงียบจึงสะท้อนถึงความสงบภายในใจ และความแน่วแน่ว่าเราไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ทุกอย่างให้ใครเห็น คนที่เงียบอย่างมั่นคงจึงดึงดูดสายตาและความเคารพจากผู้คนโดยไม่ต้องพยายาม เสน่ห์ของความเงียบยังสัมพันธ์กับการรู้จักเลือกคำพูด การพูดในเวลาที่เหมาะสม พูดเพียงประโยคสั้นๆ แต่มีพลัง สามารถเปลี่ยนบรรยากาศทั้งห้องได้ นี่คือพลังของการเงียบก่อนแล้วค่อยพูด เมื่อเราไม่พูดตลอดเวลา สิ่งที่เราพูดจะถูกให้ความสำคัญมากขึ้น อีกหนึ่งประโยชน์ของการเงียบคือ การได้รู้จักตัวเอง เมื่อเราไม่พูดมากเกินไป เรามีพื้นที่ในใจให้ได้ยินเสียงภายในของตนเอง ความคิดที่ชัดเจน และความเข้าใจตนเองมักเกิดขึ้นในช่วงเวลาแห่งความเงียบ การเงียบจึงไม่เพียงแต่สร้างเสน่ห์ต่อผู้อื่น แต่ยังสร้างคุณค่าภายในให้กับตัวเราเอง การฝึกเงียบอย่างมีเสน่ห์เริ่มจากเรื่องเล็กๆ เช่น การฟังผู้อื่นโดยไม่ขัดจังหวะ การไม่ตอบทันทีเมื่อถูกกระตุ้น การเว้นระยะก่อนพูดเพื่อตรวจสอบว่าสิ่งที่เราจะสื่อออกไปนั้นมีประโยชน์จริงหรือไม่ เมื่อฝึกบ่อยๆ ความเงียบนี้จะกลายเป็นบุคลิกภาพที่ทำให้เราโดดเด่นและน่าจดจำ คนที่เงียบอย่างมีเสน่ห์มักได้รับความไว้วางใจมากกว่าคนที่พูดเกินความจำเป็น เพราะเขารู้จักเก็บงำสิ่งที่ไม่ควรเปิดเผย รู้จักรักษาความลับ และไม่ใช้คำพูดเพื่อทำร้ายผู้อื่น คุณสมบัติเหล่านี้เองที่ทำให้ความเงียบกลายเป็นเสน่ห์ที่ยั่งยืน สุดท้าย ความเงียบอย่างมีเสน่ห์ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่การเลือกใช้ความเงียบอย่างมีศิลปะ เลือกเงียบเพื่อฟัง เลือกเงียบเพื่อรักษาพลัง เลือกเงียบเพื่อให้คำพูดของเรามีความหมายมากขึ้น ยิ่งคุณเข้าใจและใช้ความเงียบอย่างชาญฉลาด คุณยิ่งเปล่งประกายโดยไม่ต้องพยายาม ความเงียบที่มีเสน่ห์คือพลังที่ทุกคนสร้างได้ด้วยตัวเอง มันไม่ใช่การปิดกั้นตนเองจากโลก แต่คือการสร้างพื้นที่ภายในที่มั่นคงและสงบ เมื่อเรามีความสงบภายใน ความเงียบของเราจะกลายเป็นพลังที่ดึงดูด และเสน่ห์นั้นจะเป็นสิ่งที่ผู้คนสัมผัสได้โดยไม่ต้องใช้คำพูดใด ๆ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังในวันนี้ หากสิ่งนี้ช่วยสร้างแรงบันดาลใจ และทำให้คุณเห็นมุมมองใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดตอนต่อไป การพัฒนาตัวเองเป็นการเดินทางที่ต้องใช้เวลา และทุกก้าวเล็กๆ ที่คุณลงมือทำวันนี้ จะสะสมกลายเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในวันข้างหน้า แล้วพบกันใหม่ในตอนถัดไปครับ